ภาพ One QA หมายถึงแต่ละมหาวิทยาลัยมีคุณภาพ ทั้งประเทศก็มีคุณภาพนะครับ อันนี้อ่านว่า One QA ห้ามออกเสียงว่า One QA นะ ถ้า One QA นั่นก็คือ ประเมินครั้งเดียวแล้วจบแล้วก็รออีกรอบหนึ่ง5 ปีมาใหม่นะ ทีนี้ตรงนี้ O ถ้าจะทำอย่างนั้นได้ O ก็คือ overcome limitation นะครับก้าวข้ามขีดจำกัด N ก็คือ nurture creativity ผมว่าอันนี้เป็นหัวใจในศตวรรษที่ 21 ในเรื่องของ creativity นะ ฉะนั้นถ้าเกิดมหาวิทยาลัย ถ้าท่านไปประเมินเนี่ยอยากให้ช่วยปลูกช่วยฝังเรื่อง creativity ในแต่ละแห่งด้วยนะครับ E ก็คือ enhance ethics อันนี้เซอร์ไมเคิลมาเบอร์นะมาพูดที่เมืองไทยก็บอกว่าศตวรรษที่ 21 หัวใจสำคัญนี่แหละเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมนะครับ แล้วก็ผมก็คิดว่าอีกตัวหนึ่งที่ทั้งโลกต้องสำคัญนะก็คือ social responsibility จำได้ว่าในทบคุยเรื่องนี้เยอะมากเลย บอกว่า ภาคธุรกิจเขามี CSR Corporate Social Responsibility แล้วภาคการศึกษาเนี่ยเรา ต้องทำจะทำยังไงเมื่อไหร่ อันนี้สมศก็มาใส่ลงไปแล้วในมาตรการส่งเสริมนะ Social Responsibility นะครับ ต่อ Q ก็คือ Quality Awareness จิตสำนึกคุณภาพนะครับ แล้วก็ A ก็คือ Amicable Agency นะครับ พูดถึง Amicable Agency เนี่ย เมื่อปีที่แล้วร่วมกันจัดประชุมกับประเทศเยอรมนีเขางงมากเลยทำไมมันหมายถึงอะไรทำไมจะต้องเป็น Amicable Agency นะครับ ก็บอกว่าของเราถ้าไม่เป็น Amicable Agency เขาก็ไม่ให้เข้าประเมินหรอกนะ ใช่ไหมทีนี้ฝรั่งเขาก็ไม่เข้าใจเพราะเขาเกิดมาเขาต้องประเมิน จะยังไงเขาก็ต้องแต่ของเราไม่มีวัฒนผมบอกวัฒนธรรมไทยเนี่ยนะไม่ใช่วัฒนธรรมประเมิน พอเราไปเอาระบบ ไอ้ quality assurance ของเมืองนอกมาแล้วมาใส่บ้านเราเลยเนี่ยมันก็ระส่ำระสายนะครับ มันก็เกิดโอ้โหแบบชุลมุนหมดผมว่าวัฒนธรรมไทยเป็นวัฒนธรรมประมาณนะเรากะประมาณนะเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่พูดในทีวีก็พอสมควรพอประมาณพอประมาณเนี่ยใช้กะเอาหมดเลยนะครับ บอกว่า ของเรานะจำเป็นต้องเป็นกัลยาณมิตรถ้าไม่อย่างนั้นเขาไม่เข้า อาจารย์ครับ สถานศึกษานะเราบอกว่าต้องเมตตาสถานศึกษาหมายความว่าไง หมายความว่าเวลาเข้าไปประเมินนะเมตตาขโมยของใครเอ๊ะเราก็ไม่พูดใน negative ปล่อยให้ลูกขโมยไปอย่างนั้น อย่างนั้นไม่ได้ เช่นเดียวกันกัลยาณมิตรที่ไปสู่สถานศึกษานะครับ ต้องพูดทั้งสองด้าน ตอนนี้เนี่ยเราเตรียมความพร้อมสถานศึกษาทุกระดับทั้งประเทศนะว่า ต้องขอทั้งสองด้าน ไม่มีที่ใดพร้อมหมด ไม่มีที่ใดสมบูรณ์พร้อมหมด ถึงถ้าดีมากแล้วก็ต้องขอ ทิศทางในการพัฒนานะครับ ฉะนั้นผู้ประเมินต้องทั้งชมและทั้งตินะติเพื่อพัฒนาติเพื่อแก้ไขต่อไปครับ ก็ มัน